Happy Valentine นะคะทุกคน ให้ดอกไม้
หายดีแล้วค่ะ วันนี้เจอกันตอนเย็นครับผม ต่อคิวครับ
ต่อคิวถ่ายรูปครับ
ต่อคิวครับ ต่อคิวครับ
เขาใส่น้ำเกลือ
หนูดึงออกไปแล้วอ่ะเขาให้จริงๆ24 ชั่วโมง5 นาทีแรกเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมหน้าเป็นรอยกัน